สวัสดีครับผมวันนี้ มาอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะกับ งานแก้ไขปัญหาเครื่องยนต์นะคันนี้ Nissan Almera นะฮะ เอฟ ซี โทรสอบถามนะ และนำรถคันนี้ยกสไลด์เข้ามานะ ปัญหาของคันนี้คือ สตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทจึ้งเหมือนจะติดแต่ไม่ติดนะพอสตาร์ทลากยาว ไม่ติดเลยนะครับประเด็นคือ รถคันนี้นะใช้สองระบบนะ แต่ว่ายังไงน้ำมันก็ต้องติดก่อนนะครับ เรื่องแก๊สค่อยว่ากันทีหลังนะครับ กับเคสนี้นะเรารื้อออกมานะฮะ เบื้องต้นเลยนะครับไปดู หนึ่งเราถอดหัวเทียนออกมา test ใช้ได้นะฮะคอยล์จุดระเบิดใช้ได้นะครับ หัวฉีดยังไม่ได้ test นะ เหลือวัดกำลังอัดนะเดี๋ยว เราจะไปวัดกำลังอัดกันก่อนนะมาดูนะ อันนี้เป็นคอยล์จุดระเบิดนะครับนี่คอยล์จุดระเบิด เอฟ ซี เปลี่ยนมาแล้วนะฮะมีวันที่บอกอยู่นะ เดือนสิบหกสองอ่ะถือว่านานอยู่นะสำหรับปีหกสองนะครับ นี่ปีหกสี่นะครับ ก็ test แล้วคอยล์ไม่เสียนะฮะประเด็นคือ เราจะวัดกำลังอัดก่อนก่อนจะวิเคราะห์งานว่าคันนี้เป็นปัญหาอะไรกันแน่นะครับ เดี๋ยว รอเครื่องวัดกำลังอัดแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะนี่นะเราทำการวัด แรงดันในห้องเผาไหม้นะ ดูนะโอ้ยร้อยเจ็ดสิบห้านะถือว่าดีมากนะเราไม่ตกด้วยนะครับ สูบสอง ก็ประมาณร้อยเจ็ดสิบสูบสามร้อยห้าสิบ ที่วัดได้นะ ร้อยห้าสิบนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะถ้าไม่เกินร้อยนี่เป็นปัญหานะครับ กับเคสนี้ต่อไปเราก็จะ test หัวฉีดดูนะว่าหัวฉีดเป็นปัญหาหรือไม่กับคันนี้นะครับที่สตาร์ทไม่ติดนะครับ ถ้าหัวฉีดไม่เป็นปัญหานะฮะให้ดูอย่างอื่นนะครับ ทีนี้ หัวฉีดยังไม่ได้ถอดออกมานะ คลายน็อตแล้วลองดูดิมีแรงดันไหม ดึงออกมาดูดิ มีแรงดันพุ่งออกมาไหม สังเกตให้ดีนะฮะถ้าไม่มีแรงดันนี่ เขาเรียกว่า ปั๊มติ๊กเป็นปัญหานะครับกับเคสนี้นะฮะ ไปทีละจุดนะครับ มีไหมมีไหมเรียนไหม
หันหน้าดู
ปุ๊บ มีอยู่นะมีอยู่
อืม
มีอยู่ถือว่ามีอ่าเดี๋ยวเราเอาหัวฉีดไปไปเทสนะครับ แสดงว่าปั๊มติ๊กทำงานนะมีแรงดันออกมาอยู่นะครับ อันนี้นะฮะ ตวงนะตวงนะ เห็นแล้วว่าสูบที่หนึ่งเขาจะเยอะกว่าเพื่อนเนาะสูบสามน้อยนะ สูบสองยังพอได้อยู่ อันนี้เช็ครั่วนะอันนี้เช็ครั่วนะครับ เฮ้ยหัวฉีดเสียนี่ เห็นไหม นี่ หัวฉีดเสียนะครับชัดเจนนะคันนี้นะ น้ำมันอาจจะท่วมทำให้สตาร์ทไม่ติดนะครับเป็นปัญหาเลยนะฮะ นี่หัวที่รั่วนะฮะชัดเจนนะครับ ไปมาดูการฉีดนะครับ ฉีดแบบนี้มันไม่ได้นะสูบสามแล้วสูบสองนี่ รั่วนะ สูบที่สามนี่ทั้งกักแรงดันไม่อยู่นะครับ แล้วก็ฉีดไม่ได้เรื่องเลยนะชัดเจนนะกับคันนี้ปัญหาที่เจอคือหัวฉีดเสียนะครับ กับเคสนี้ใน Nissan Almera นะครับ นะแบบคันนี้ test แล้วนะหัวฉีดเป็นปัญหานะครับสามตัวเลยนะฮะ หัวเทียนแนะนำเปลี่ยนนะ คอยล์จุดระเบิด ไม่เสียไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ดูสภาพหัวเทียนนะ หรือว่า หมดอายุแล้วนะฮะ นี่ โอเคเดี๋ยวเราใส่เข้าไปนะแล้วลองสตาร์ทดูนะครับกับคันนี้นะครับ ไปต่อนะกับ Almera คันนี้เราจัดการ ประกอบเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ มีอะไรบ้าง ที่ทำ หัวฉีดนะครับ หัวเทียนนะวัดกำลังอัดใช้ได้นะฮะตามในคลิปเลยแรงอัดดีนะ ไม่รั่วนะ ก็ ดูผลงานกันเลยเอาลองดู ลองดูลองดู เฮ้ยติดชึ่งเลยนะครับผม ชึ่งเลยชึ่งเลยนะครับ นิ่งกริบนะคันนี้มาสตาร์ทไม่ติดนะครับ คันนี้มาสตาร์ทไม่ติดนะฮะ เอฟ ซี เรายกสไลด์มานะฮะ ตอนนี้เครื่องยนต์สตาร์ทติดแล้วนิ่งเลยนะปัญหาที่พบเจอนะฮะ หัวฉีดเป็นปัญหาทั้งสามหัวเลยนะครับกับเคสนี้ ด้านหลังเป็นไงควันออกไหม มาดู คันนี้หัวฉีดรั่วนะ เนี่ยอย่าเพิ่งเร่งนะฮะเพราะตอนนี้เครื่องยนต์สตาร์ทใหม่ๆนะน้ำมันที่ตกค้างอยู่ในห้องเผาไหม้เราจะเผาออกมานะครับ นี่นะ สตาร์ทจนกว่า ควันขาวตรงไอเสียไม่มีแล้วก็ออกไปวิ่งทดสอบกันนะครับกับเคสนี้ Almera ทีมงานเราเป็นไง มีไฟตกค้างใช่ไหม มีโค้ดตกค้างไหม
เปิดโค้ดบอก
เดี๋ยวอ่านดูก่อนนะครับ เวลาทำเสร็จนะผมแนะนำนะครับในตระกูลนิสสันให้ทำการ learning นะครับ ให้ทำการ learning ทั้งหัวฉีดทั้งปีกผีเสื้อ learning ใหม่ให้หมดนะครับ คันนี้ใช้สองระบบนะมีแก๊สด้วยนะฮะ แต่ว่าเราแนะนำให้ใช้เป็น น้ำมันดีกว่านะครับเพราะว่าแก๊ส มันจะมีค่าใช้จ่าย นะครับ ค่าใช้จ่าย ที่เป็นปัญหาในภายภาคหน้าเยอะเลยนะฮะเครื่องยนต์นี่พังง่ายนะครับ แนะนำใช้น้ำมันแต่ว่า ก็อย่างว่าแหละทุกวันนี้มันน้ำมันมันแพงนะ อะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับแต่ถ้า อยากจะให้ใช้ น้ำมันดีกว่านะครับ เดี๋ยวสแกนดูโค้ดกันก่อนกับเคสนี้นะครับ เครื่องยนต์อุณหภูมิยังเย็นอยู่นะ ไฟรูป อ่า coolant จะโชว์ขึ้นมานะขวามือเป็นสีเขียวๆนะ เดี๋ยวจะถึงปัญหาในเคสของคันนี้ ตอนแรกมาจับโค้ดไม่เจอนะฮะแต่ว่า เราทำการรื้อเนี่ยโค้ดมีแน่นอนนะครับคันนี้มีแบตเตอรี่หนึ่งลูกนะฮะแบตเสื่อมนะครับ แบตเสื่อมด้วยนะครับกับเคสนี้เดี๋ยวเราจัดให้นะครับ อืมเรามาดูโค้ดกันนะ ก็น่าจะเป็นที่เราถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กออกที่เป็นปัญหานะครับ ไม่มีอะไรนะแต่ว่า ต้องทำการ learning ก่อนทุกครั้งนะก่อนที่จะออกไปวิ่งครับ อันนี้เราจะเคลียร์ออกไปเลยนะครับ เราจะเคลียร์ออกไปเลยนะ ไฟรูปเครื่องยนต์ ดับไปแล้วนะครับ เคลียร์ออกไปแล้วนะครับ อ่า ก็เดี๋ยว learning เสร็จอ่า ท่อไอเสียไม่มีควันแล้ว ผมก็จะออกไปวิ่งทดสอบกับคันนี้นะเผื่อมันอุบัติเหตุอะไรขึ้นมานะครับ คอยล์จุดระเบิดเขาเปลี่ยนมาแล้วสามตัวนะครับ ไม่มีโค้ดแล้วนะ ชัดเจนนะครับ Engine no code นะครับ มา รู้เรื่องรู้เรื่องจบแน่นอนคันนี้นิ่งกริบเลยนะครับ เนาะตอนนี้ผมทำการ learning เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วย เครื่องสแกนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นิ่ง กริบเลยนะฮะ เปิดแอร์แล้วนะ อันนี้เรา ปิดนะครับ เครื่องนิ่งเลยนะ นี่นะเปิดแอร์นะ ตัวเดินรอบช่วยรอบขึ้นมาประมาณร้อยรอบนะครับ อืม ก็เดี๋ยว สตาร์ททิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ให้น้ำมันที่มันตกค้างในห้องเผาไหม้และในท่อไอเสียนะครับ ออกให้หมดก่อนก่อนที่จะ ไปวิ่งนะครับ กับคันนี้ จบแล้วไม่เป็นปัญหาอะไรแล้วนะครับ ก็จะส่งงานให้ เอฟ ซี ทีนะเดี๋ยวไปวิ่งด้วยกันทดสอบด้วยกันนะครับ นี่นะครับท่อไอเสียนะ ควันไม่มีแล้วหมดแล้วนะครับ ก็จะออกวิ่งทดสอบนะฮะกับคันนี้ต้องดูไอ้ น้ำยาหม้อน้ำก่อน เช็คน้ำยาหม้อน้ำพัดลมทำงานแล้วผมสตาร์ทไว้ประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วนะฮะต่อไปจะวิ่งทดสอบนะครับผม ต่อไปจะวิ่งทดสอบนะครับ อ่าคันนี้ใช้สองระบบนะครับ ตอนนี้ เป็นแก๊สแล้วนะฮะแก๊สแล้วนะครับ อ่าวิ่ง smooth ดีนะเกียร์เปลี่ยนก็นิ่มนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งไม่มีกระตุกนะฮะ นี่นะอัตราเร่งก็ดีนะครับไปเรื่อยๆนะฮะ ตัวนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที นะฮะเรากดเร่งแซงเนี่ยมัน จะช้ากว่า เอ ที เอฟ นะครับ แต่สายพานมันจะตึงต้องใช้เวลาก่อนนิดนึงนะครับ อืมไม่เกี่ยวกับเกียร์นะแต่บอกไปนะคันนี้มาแก้ไขปัญหาเครื่องนะครับ ก็ต้องออกวิ่งไกลๆยาวๆก่อนนะเพื่อความมั่นใจนะ ว่ารถคันนี้จะไม่มีปัญหาอะไรนะกลับมาหาเราอีกนะครับ คันนี้ วิ่งมาไกลแล้วนะฮะ เครื่องยนต์ปกติเลยนะครับ อ่าชัดเจนนะกับงานที่เราทำออกไปนะ คันนี้เป็นที่หัวฉีดนะครับเป็นที่หัวฉีดนะ เอฟ ซี โทรมาสอบถามสตาร์ทไม่ติดเราก็บอกว่าเออถ้าสตาร์ทไม่ติดก็ต้องดูพวกหัวฉีดนะครับพวกปั๊มติ๊กนะเป็นหลักว่าน้ำมันน้ำมันมันมาไหมนะมา test ดูนะตาม step ไปเลยนะครับ ก็ ค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ได้แพงนะอย่างที่คิดหรอกนะครับเพราะว่า ตัวไหนเสียเราเปลี่ยนจริงนะถ้าไม่เสียเราไม่เปลี่ยนนะครับใน งานของเรานะ เอฟ ซี รู้ดีนะครับ ที่ใช้บริการเราไปนะ นะสำหรับเคสนี้นะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะทางช่อง Youtube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และทางเพจ Facebook นะครับ อู่แง้เจริญการช่างนะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะครับ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on! Come on, come on.